ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามช่องปัน Channel นะครับ ก็กลับมาพบกับช่องปัน Channel อีกแล้วนะครับช่วงเย็นวันที่ 28 นะครับก็ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับจะถึงวัน ฉลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วนะครับนำข้อมูลที่ น่าติดตามน่าเชื่อถือนะครับหรือเป็นแนวทางให้สำหรับทุกท่านนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดผิดกฎหมายนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ การ วิเคราะห์นำแนวทางนี้ไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลควรไม่ควรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับนำแนวทางดีๆ ข้อมูลดีๆมาฝาก FC ทุกท่านแล้วก็ แอสมิสบอลหรือแอดแมงปอนะครับชุด ฟันธงแล้วนะครับว่าเท็จหรือแท้ประการใด ก็นำข้อมูลมาเสนอกัน นะครับให้ไปวิเคราะห์ งวดที่แล้วเข้า3ตัวตรงวันนี้อาจจะหลุดหรือจะเข้าต่อเนื่อง อาจเป็นไปได้นะครับก็ นำแนวทางนี้ EP นี้นะครับ28นะครับ ทีนี้มาดูเจ้าแรกครับชุดนี้นะครับเป็นเลขของ ชุดเน้นเขานะครับงวดที่แล้วเข้า62ล่างนะครับตรงนะครับ งวดนี้ยังติด62บนนะครับให้เลข ค่อนข้างจะ เยอะพอสมควรจะจับคู่นะครับ3ตัว662 612 662นะครับ622นะครับเลขชุดนี้ ก็มี2ตัวเน้นก็จะเป็น62 12 22 67 16 17 27 66นะครับ ก็เห็นเป็นเลขมี สถิติที่ดีแอดก็เลยนำ ก็ให้ชุดบนทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่ชุดที่เข้านะครับเข้าล่างนะครับสำหรับ อันนี้ชุดบนนะครับก็ ถ้าเห็นเป็นตัวเด่นถ้าชอบก็จะเป็น12นะครับ ก็76นี่ก็น่าลุ้นนะครับ ทีนี้มาดูชุด ล่างที่เข้าบ่อยนะครับ ก็จะเป็นชุด มีชุดเน้นเลยนะครับ1 2 3 4 5 5 ชุดนะครับก็จะเป็น8 4 4 0 3 0 9 0 5 9นี่ก็น่าจะเป็นเลขอั้นนะครับ ก็นำแนวทางไปวิเคราะห์กันเลยนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับ ก็ เหนือสิ่งอื่นใดนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ เข้ามารับชมทุกท่านขอให้ สำนักที่ท่านติดตามก็ขอให้ออก3ตัวตรง2ตัวตรงนะครับ นำแนวทางแบ่งปันข้อมูลให้ทุกท่านเลยนะครับ ก็แคปหน้าจอไว้นะครับ ทีนี้มาดูแนวทางหนุ่มเหนือนะครับ ชุด วิ่งลูดก็คือ4 กับ 5นะครับฟันที่ 49 49 41 49 59 49 59นะครับ 41 43 4 51 53 59นะครับ ส่วน3ตัวก็จะเป็น541 549 159ครับ ของ หนุ่มเหนือนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ว่า เลขออกวันจันทร์นะครับวันที่31เดือน กรกฎาคมนะครับ วันที่1นี้จะเป็นวันเข้าพรรษานะครับ ก็มาดูคุณหญิงงามใจนะครับ ให้มาเม็ดเดียวนะครับ0 4 4 4 4 0 4นะครับ ถ้าเป็นตัวกันก็จะเป็น702 703 407 409 02 03 05 06 07 08 09ไม่มี08นะครับ นี่นะครับใบเห็นเด่นชัดคุณหญิงงามใจก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็ ถ้ามันไม่เข้า3ตัวก็จะเข้า2ตัวนะครับ แต่2ตัวนี้มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับ04นะครับค่อนข้างว่าจะ เลขชอบอยู่นะครับ เลขไม่หนีนะครับ03 04 04 05ประมาณนี้นะครับ ก็ลองพิจารณาแอดว่ามันติด4กับ0นะครับบน แต่หาคู่จับไม่ได้ หลายๆความหลายๆความคาดเดาความเป็นไปได้นะครับก็ไม่ได้เสมอไป ทีนี้มาดูแนวทางของ เลขลับ นะครับเลขลับ ลับไม่ลับส่วนไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าชุดนี้ก็เคย แอดเคยนำมาเสนอก็เข้านะครับ ทีนี้แอดนำลองมาเสนออีกครั้งว่าจะเข้าให้ไหมนะครับ ให้มาจับคู่มีไม่กี่ชุดนะครับก็มี2 4 2 6 5 7 5 9 7 0 7 1ก็ยังติด71มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ สำหรับหวยพื้นบ้านนะครับ แนวทางที่ มีเคาะกันก็ให้ลองไปพิจารณากันดูนะครับ แนวทางนี้ นะครับก็ไม่แน่เสมอไปนะครับ ย้ำกันทุกคลิปทุกครั้งนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ครับก็ทีนี้มาดูแนวทางของ สาวสวนแตงนะครับก็ค่อนข้างจะ เงียบๆสักนิดนึงนะครับ ทีนี้มาดูชุด2ตัวให้71นะครับ72 75 30นะครับก็ยังติด30นะครับ90 91 98ถ้า3ตัวก็จะเป็น490 427 871นะครับ น่าจะเป็นตัวรอง890นะครับ891แต่แอดชอบมันเลขมันตรงที่ แอดเคยไป ตบปลานะครับมีเลขที่เป็นป้ายโฆษณาติดมานะครับ ทีนี้มาดูแนวทางของแอดแมงปอกันเลยนะครับที่ชุดอันนี้เป็นชุดที่มาก่อนหน้านั้นผมว่า เป็นใบแท้นะครับ แต่ถ้าเป็นซ้ายมือนี่ไม่รู้ว่าเป็นของลายมือของแอดแมงปอหรือเปล่านะครับ เขาตัดต่อแปะรูปออกมาอย่างนั้นนะครับแต่ลายมือคล้ายๆกันนะครับไม่ การันตีฟันธงว่าเป็นของแอดแมงปอหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ2ชุดชนกันไปเลยนะครับ มันอาจจะเป็นแนวทาง สับขาหลอกก็ได้นะครับให้ เจ้ามือไม่อั้นนะครับหรือ ให้เป็นแนวทางสับขาหลอกถ้าทำอย่างนี้มาคนติดตามก็ งงพอสมควร
ที่นี่มาดูแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยกับแอดแมงปอนะครับ เลขก็ ห่างกันพอสมควรนะครับ ก็ แอดแมงปอนั้นไม่มี54นะมีหลัก9นะครับสำหรับแอดแมงปอ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็นำแนวทางมาวิเคราะห์กันทั้ง2ชุดนะครับ ถ้าเห็นมีชนกันก็มีแค่5นะครับของแอดแมงปอชุดนี้นะครับ04 05ก็ติดนะครับก็แอดนางฟ้าใจน้อยใจเกินร้อยก็เป็นแนวทางที่ นำให้มาดูในโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับ สำหรับ EP ที่ 28 นี้ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีกันเลยนะครับก็ หวังว่าคงจะมาตามนัดนะครับสำหรับเดือน แห่ง โชควาสนานะครับในเดือนสิงหาคมนี้นะครับแอดเคยได้ ช่วงต้นเดือนกับกลางเดือนนี้ค่อนข้างจะเคยได้จับเงินหลายแสนมาแล้วนะครับก็ไม่ได้โฆษณาให้ทุกท่านได้หลงเชื่อนะครับก็เป็นแนวทาง มีเซนส์คนเราไม่เหมือนกันนะครับมีคนเราก็ เซนส์กันที่แตกต่างกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะครับมาวิเคราะห์ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันผิดทุกชนิดผิดกฎหมายนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย โชคดีจงเป็นของทุกท่านสวัสดีครับ